สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับหรือเซลล์นุปฏิพัฒน์ออโต้นั่นเองวันนี้ผมก็จะนำเสนอ Eco Car นะครับตัวนี้ นี่นะจะเป็น TOYOTA YARIS นะครับ 1.2e นะครับตัวนี้ปีใหม่นะครับปี 2019 นะครับ ราคาไม่แรงนะครับอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันเลยดีกว่านะครับท่านใดที่หารถ Eco Car ปีใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ได้ชุดแต่งรอบคันแล้วนะครับ เป็นสเกิร์ตแต่งรอบคันนะครับนี่นะครับไฟหน้า นะครับ มีแดงๆเนี่ยเป็นชุดแต่งของเขามานะครับ คันนี้นะครับ เราเป็นรถบ้านนะครับ เรารับ turn ลูกค้ามานะครับรถใช้งานน้อยมากผู้หญิงใช้นะครับมือเดียว นะครับนี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับสเกิร์ตรอบคันสเกิร์ตข้างๆนะครับ สีนี่ใหม่มากนะครับ สีขาวขาวนมนะครับตัวนี้ นะครับ ล้อก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับล้อเดิมมันลอยเลยครับแม็กเดิมโรงงานนะครับ ได้ชุดแต่งรอบคันแล้วนะครับ เป็นสปอร์ตวันนี่นะครับ ครับตัว E นะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่มาได้เลยนะครับคันนี้ คือลูกค้าเหมือนได้รถที่แบบว่าใช้งานน้อยด้วยนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาค่อนข้างดีนะครับคันนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่ก็ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะครับเซลนุนะครับ 0895154102 หรือกดที่ลิงก์ ID Line ก็ได้นะครับนี่เราดูรอบๆคันแล้วเดี๋ยวเราไปดูทางด้านภายในรถกันบ้างนะครับ คร่าวๆ นี่นะครับ ภายในรถนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ทั้งคันแล้วเหมือนเดิมนะครับเอาจากไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับ มีมาให้เป็นรีโมทนะครับ ดูนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ กดปุ่มเปิดเพลงรับโทรศัพท์อะไรได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ จะตัดด้วยลายสีออกฟ้าๆนะเบาะเขาสวยนะ เป็นด้ายนะครับ เดินด้ายได้ฟ้าด้วยนะครับ สวยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเกียร์ออโต้ นะครับ ไฟในรถสวยนะครับ ตัวนี้เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยให้ลูกค้าดูไมล์แท้นะครับ ไมล์41,949 กิโลไมล์เพียง 40,000 กว่าโลเองนะครับ 40,000 นิดๆนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แนะนำให้ลูกค้ามาดูนะครับ มาดูมาทดลองขับก่อนได้นะครับ เราดูทางด้านหลังกันบ้าง นี่นะครับ ด้านหลังก็จะนั่งสบายนะครับ ของยาริสนะครับ เป็นเครื่อง 1.2 นะครับ เป็นรถอีโคคาร์แต่ภายในก็ไม่เล็กนะครับ นั่งสบายนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับ ตัด มีลายออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ก็สวยนะครับตัวนี้นะครับ จะบรรทุกของก็ได้นะ ตัวนี้ก็เปิดข้างหลังบรรทุกของได้ นะครับนี่ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ พับเบาะได้นะครับ ตรงนี้ ครับลูกค้าท่านใดหาอีโคคาร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว E มาได้เลยนะครับ Toyota Yaris 1.2e นะครับ ปี19ด้วยนะครับ ที่มันน่าใช้คือว่ามันรถปีใหม่นะครับไมล์น้อย นะครับ เป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้นะครับคันนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดตามหาอยู่ก็มาได้เลยนะครับ มาทดลองขับนะครับ มาทดลองขับมาลองดูก่อนได้นะครับ พาช่างมาดูได้นะครับ รถเรารับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เราคันรถเกรด A นะครับ ให้ดูรอบๆคันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ติดต่อมาเบอร์ผมนะครับ 0895154102 นะครับ หรือกดที่ลิงก์ ID Line ก็ได้นะครับนี่ นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ก็ของคันนี้เหมือนกันนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ของผมมาส่วนมากจะฟรีดาวน์ของทั้งร้านอยู่แล้วนะครับ เครดิตดีนะครับ ใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดโอนอีก10,000 บาท ไม่เก็บลูกค้านะครับ ปกติจะมีค่าจัดโอน10,000 บาทนะครับผมก็ลืมให้ดูตัวนี้นะครับ นี่ดูปีก นะครับ สปอยเลอร์นะครับ สวยนะครับตัวนี้ นะครับ ลูกค้าออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ผมทิ้งลิงก์ ID Line ไปแล้วนะครับ ใครสนใจก็กดลิงก์ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ